และเฮาจะทำการจับฉลากในรอบแรกนะครับ
สวัสดีครับ จ่าหมู่จ่าจุมครับ ตอนนี้ผมอยู่ตี้วัดมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ วันนี้มาผ่อเปิ้นแข่งขันกลองหลวงรอบนึ่ง
ให้พูกวัน
เพราะว่าปกตินี่
ตี้วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียวนะครับ บ้านเหล่า
ปี้น้องลำพูนเปิ้น
จะเป๋น
เปิ้นฮิตกั๋นเรื่องกลองหลวงนะครับ ตอนนี้เปิ้นเป๋นจ๊ะ เป๋นจ๊ะลักษณะ
ฉะนั้นจะบอกกล่าว
อันนี้เปิ้นก่ำลังใส่จากั๋นอยู่
สำหรับสนามในวันตี้ 27 เป๋นสนามโอเพ่นนะครับ
วันนี้บรรยากาศกลองหลวงของแต่ละแก่นก็มีก๋านแข่งประมาณสัก 18 แก่นตวยกั๋น มีนะครับ อันนี้วัดบ้านเซ็ง อันนี้เหนือธรณี อันนี้ก้องตะวัน
ผมจะลงกระดานในเดือนพฤษภา
อันนี้ทีมอย่างนี้
ว่ามีตี้ไหนพ่องนะครับเนาะ ในเดือนพฤษภานะครับ
อันนี้
ซึ่งตี้มันติดต่อมาก็มีวันตี้ 1 นะครับ วันตี้ 1 ตี้สะปุงหลวง
นักขนาด
กับตุ้งท้อนะครับ วันตี้ 1 สองสนาม แล้วก็วันตี้ 3
อันนี้ม่วงมหากาฬ
วันตี้ 3 ตี้
เพชรล้านนา
แล้วก็วันตี้
คชสาร
12 ตี้สองแคว
แล้วมาผ่อทีมนี่นะ มีทีมของ ทีมปงชัย เมืองลำปูน อันนี้สะปุงจูเนียร์
วันตี้ 15 ตี้วัด
รัตพลแหม
อันนี้เปิ้นจะเอา 16 แก่นนะครับ ตี้วัดปงชัยวันตี้ 15
นี่
แล้วก็วันตี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปากกาตื่นมาเลย
อันนี้ทีม
ไปกันลืมไปจริงๆ
ศิลปะไทย ศิลปะไทยแล้วก็
หลังจาก
วัดป่าบุก
ไปวันตี้ 20 นะครับ วันตี้ 20 ตี้ตุ้งลุก
วัดป่าบุก
แล้วก็วันตี้ 30 ตี้แม่แรง
อันนี้คณะกรรมการ
31 ตี้ป่าบุกนะครับ สำหรับในเดือนหน้านะครับ ในเดือนพฤษภาหน้า
กำลังเป็นพิธีกรอยู่
นะครับ แล้วก็มีแหมหลายตี้อยู่นะครับ ตี้ยังโทรมายังก้ำกึ่งอยู่
วัดบ้านล่อง
นะครับเนอะ เดี๋ยวถ้ามีอย่างใดผมจะลงกระดานให้ท่านได้รับทราบ
อันนี้วัดพลังหนุ่ม
ของป้อหลวงวันตี้ 27 เนาะ
วัดน้ำดิบ
ไม่ได้ลง 27 ของป้อหลวง
วัดศรีชุม
น้อยนะครับ สะปุงน้อยวันตี้ 27 เดือนหน้านะครับ 27 พฤษภา
ขุนน้ำอินทนนท์ วัดสบเตี๊ยะจอมตอง
ในเดือนหน้า
อันนี้วัดบ้านกอง อันนี้สนามตี้วัดบะกอกนี่มี 18 แก่นตวยกั๋นนะครับ บรรยากาศต๋อนนี้ก่ำลังเตรียม ก่ำลังใส่จากั๋นอยู่
คงจะจนกั๋นหลายตี้อยู่
เดี๋ยวเฮาลองไปผ่อมันใส่จากั๋นอยู่
โดยเฉพาะตี้ป่าบุกนี่จนเหมืองจี้หลวงแน่นอน สะปุงน้อยก็น่าจะจนบ้านขว้าง
อันนี้ก่ำลังใส่จากั๋นน้อยเนาะ
เข้าใจ๋ว่ามันจะมีวันตี้ 27 เดียวครับพ่อหลวง
จานี่สูตรเด็ดกะ
ครับ
ยังผสมมายังพ่องจานี่
จาขี้เถ้า ทราย ข้าวเหนียว
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่ง ทราย
ครับ
แล้วอย่างดำๆ นี่อย่างนี้
ขี้เถ้า ขี้เถ้า
ขี้เถ้า ขี้เถ้าเนาะ มีสูตรเด็ดกว่านี้ก่อ <laughs> โอ้ มันต้อง เวลาใส่จานี่มันต้องมีขีดเป๋นวงกลมไว้ก่อนเนาะ
ครับผม แบ่งให้มันได้กั๋น
แบ่งให้มันได้กั๋น
มันได้สามส่วน
ครับ
นี่ส่วน นี่ส่วน นี่ส่วน
อ๋อ แบ่งหื้อสามส่วน
ครับ
อ๋อ เดี๋ยว ขอเสียบไม้แป๊บ อาเจออ้ายหยัง
นี่ครับ
ฮะ
หน่อยครับ
ไอ้หน่อย
ครับ
วัดไหน
วัดศรีจุมครับ
วัดศรีจุม ศรีจุม ร่มโพธิ์ทอง โพธิ์ทอง อ๋อ จากอำเภอหยังนี่
ป่าซาง
ป่าซางนี่เนาะ ปี้น้องป่าซางเปิ้นได้หุมกองขนาดบ่
ครับผม
โอ้ สองแก่นนะครับป้อ อ๋อ อันนี้เปิ้นก่ำลังขมักเขม้นกั๋นใส่จ่า สูตรเด็ด สูตรใผสูตรมันเนาะ
ครับ
แล้วเวลาปกติเปิ้นตี๋เนี่ย คนตี๋นี่จะตี๋ตรงไหนของก๋อง
ตี๋ตรงจ่าตรงนี้ฮะ
ตรงนี้กา
ครับ ตรงนี้
อ๋อ จะต้องตี๋ตรงนี้
ครับ
ช่วงระหว่างตรงนี้
ครับผม
ถ้าตี๋ตรงนี้ได้ก่อ
บ่ได้ครับ ถ้าตี๋นี่จะแตกเลย
จะแตกเลย ต้องตี๋ช่วงนี้
ครับ ช่วงด้านข้างของจ่า ช่วงนี้ครับ
อ๋อ แล้วตี๋นี่ได้ก่อ
บ่ได้ครับ
บ่ได้
ตัวนี้บ่ได้ นี่ไม่แบ่งกันไปสามส่วน
ครับ
นี่ส่วน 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 ก็เสมอกัน
อ๋อ แบ่งกั๋นเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มาตรฐานก๋านตี๋ก็คือดังตี้สุดตอนนี้เลยเนาะ
ครับผม
ตัดจ่านี่นะ
ครับผม
อ๋อ แล้วนี่คนตี๋นี่ก็ต้องข้อใหญ่ๆ เนาะ
ครับ แขนใหญ่ๆ อย่างเงี้ยครับ
ต้องแขนใหญ่ๆ มาเอี้ยเนาะ
ครับ
โด เอา อุ้มเมียได้ห้าคนก็ได้สบายนะ เนาะป๋าเนาะ เออ เนาะ โอ้ อันนี้ก๋านจ่า แล้วหน้ากลองนี่แก่นเต้าใดอะ ปกติของกลองหลวงลำปูนนี่
นะครับ ก็ราคามันกะ
เออ อู้เถิงหน้ากลองเนี่ย
เอา 28 ครับ นี่ 28
ทุกแก่นจะเต้าเดียวกั๋นหมดเลยกะ
ครับ
เดี๋ยวเนอะ วันนี้ผมเอาไม้ เอาตลับเมตรมาวัดตวย เพราะว่าใค่ฮู้ว่ามันเต้าใด <laughs> สุมาเต๊อะเนอะ
ครับผม ได้ ได้
อ๋อ ไอ้วัดผมกำ เออ สุมาเต๊อะ ใค่ฮู้จะได้เป๋นความฮู้เนาะ เออ
27
อ๋อ
27
27 อู้เถิงก็เป๋น 28 ป้อเนาะ
ครับ แก่นน้องมา 28
ครับ
มาตรฐานแต๊ๆ มา 28
มาตรฐาน 28
ครับ
ครับ อันนี้คือความหน้ากว้างของกลองหลวง
ครับผม
อ๋อ ทุกแก่นจะต้องเป๋นอี้
ครับผม
แล้วความยาวเหรอ
โอ้ ความยาวมัน
บ่เต้ากั๋น ละแก่น แก่นนี่ประมาณเต้าใด มาตรฐานเต้าใด
<laughs>
เอาวัดผมกำ อ้ายสุมาเนาะ ไหนๆ ก็ ไหนๆ ก็เอา ไหนๆ ก็ เออ ไหนๆ ก็มาละ <laughs> ใค่ฮู้ว่ามันกว้าง มันยาวเต้าใดเนาะ
เอา ประบุญ ประบุญกำ บุญกำ
โอ้ ซะ อันนี้เป๋นนิ้วเนาะ 141 โอ้ 141 ขอบคุณครับ ผมฮู้ละ หน้ากลอง 28 ความยาว 141 เออ แล้วก้นแหมน้อย
ก้น
ก้น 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 ผ่อก้น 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 กราบนมัสการครับ บ่เกิน 50 เนาะ โอ้ แต๊เลยเฮ้ย อันนี้มันเป๋นสูตรของบ้านเฮาเลยเนาะ
เปิ้นตั้งมาตรฐานไว้ครับ
อ๋อ ตั้งมาตรฐานไว้
ก้นจะบ่เกิน 50
ครับ จะบ่เกินเนาะ อ๋อ อันทุกแก่นก็เหมือนกั๋นหมด อ๋อ
ก้นนี่ไม่มาตรฐาน
เป๋นมาตรฐานเนาะ
ครับผม
อ๋อ แล้ววันนี้ป๋าจะเอารางวัลปิ๊กบ้านกา
ครับผม
เอารางวัลตี้ 1 เลยบ่
ครับ
รางวัลตี้ 1 เต้าใดวันนี้
รางวัลตี้ 3,500 ไป 4,000 นะครับ
3,500 4,000 แล้วสนามวันพูกเปิ้นหื้อไปแข่งไหนต่อ
สนามวันพูกเปิ้นหื้อวันบ้านเหล่าครับ วันที่ 27
วันเหล่า 27 เนาะ
บ้านเหล่าพระเจ้าตาเขียว
อ๋อ พระเจ้าตาเขียว
ครับ
ครับ ดี ดีนักๆ นะอ้ายเนอะ
ครับผม ครับผม
ฮะ อ๋อ เจ้าอาวาสอยู่เนาะ มาตวย เจ้าอาวาสเป๋นเก๊าเป๋นกิมเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ้าย
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวถามท่านพระครูก่อนครับ กราบนมัสการตุ๊ลุงครับ ตุ๊ปี้ดีกว่าเนาะ ตุ๊ปี้ ตุ๊ปี้ขอกำไมค์ผมกำเต๊อะ ขออนุญาตนั่งนี่เนอะ
นั่งเลยตามสบาย
ตุ๊ปี้ครับ ตุ๊ปี้เป๋นเจ้าอาวาสวัดหยังนี่
วัดศรีจุมโพธาราม
วัดศรีจุม ศรีชุม
ศรีชุมโพธาราม
มันอยู่ตี้อำเภอป่าซางนี่ครับ
ครับ อำเภอป่าซาง ตำบลบ้านเรือน
อ๋อ
ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง
ครับ
เฮานี่
ครับ ตุ๊ปี้นี่เป๋นต๋นตี้สนับสนุนเรื่องก๋องแต๊ๆ เลยเนาะ
ครับ ผมสนับสนุนตลอดครับ มีสองแก่นเนาะ
ตี้วัดมีกี่แก่นครับ
มีสองแก่น
มีสองแก่น
มีเพชรยอดดอยแก่นนึ่ง แล้วก็มีร่มบัวทองแก่นนึ่ง นี่เป๋นตั๋วอ้ายมัน
ครับ
นี่เป๋นตั๋วอ้าย ตั๋วน้องเป๋นไม้ตังป๋าย
อันนี้เป๋นไม้ตังเก๊า
ครับ นี่เป๋นไม้ต้อนเก๊า
ไม้ต้อนเก๊า แล้วเปิ้น แล้วอู้เถิงไม้นี่เปิ้นใจ๊ไม้หยังครับ ก๋อง
อันนี้น่าจะเป๋นไม้ประดู่แดง
วัดประดู่แดง
ครับ ไม้ประดู่แดง อันนี้ไปเอาบ้านปงแม่รอบ
ปงห้วยรอบ
ตี้ต้งหัวจ๊างปู้นนะ
โอ้ โธ่ ไก๋ขนาดนั้นเนาะ
โอ้ สมัยครูบาพระครูสิริจันทวงศ์เลยเหรอ
ครับ
หมู่นี้ไปหมดเนี่ย หมู่ป้อหนาน ป้อติ๊บ ป้อนี่
วันนี้ป้อเขานี่ไปหมดเนาะ
นั่นๆๆๆ
อ๋อ ไปเอาไม้นี่นะ
ป้อติ๊บ ป้อติ๊บนะ
ป้อติ๊บ สวัสดีครับ สวัสดีครับป้อครับ
ตี้ไปเอาต๋อนนั้นน่ะ
ต้องไปเอาไม้ปู้นมากั๋นเนาะ
เอาไม้ปู้นมา
อ๋อ
เมินนักแก่ ได้หลายปี๋ละ เป๋น 30 กว่าปี๋ละ
อู้เถิงไม้อื่นได้บ่ครับ ตุ๊ปี้
ไม้อื่นก็ไม้ได้ แต่ว่ามันจะ มันอดมันทนอย่างไม้เนื้อแข็ง ไม้ประดู่แดงมันแบบบ่อด
บ่อดเต้าประดู่แดงเนาะ
ประดู่แดง อันนี้เป๋นไม้เกล็ดก็ดีนะ แต่มันเป๋นไม้เปิ้นตอกก๋า
ครับ
เอามาบ่ได้
อ๋อ
อันนี้ป้อหลวงยางเปิ้นเอาหื้อ
ครับ
ทีแรกเปิ้นเอาหื้อต้อนเก๊า ได้กับตั๋วอ้ายมา
ครับ
มาลูนมาเปิ้นอย่างจะมีเจ้ามีนายอย่างไปเข้าฝันเข้าอย่างฮุกอะ
ครับ
เปิ้นก็เลยสั่งไปเอาตั๋วอ้ายมาแหม มาอยู่ด้วยกั๋น ตึงปี้ตึงน้อง
ครับ
เลยใจ๊สอง ยางเอาตั๋วน้องมันยางก่อน ตั๋วน้องมันไปแข่งได้ตี้นึ่งมาสามตี้ละ
สามตี้แล้วเนาะ
แล้วตั๋วอ้ายมันเข้ามาแหมกำอ้ายมันบ่ได้ตี๋เมินละ
ครับ ครับ ตุ๊ปี้ครับ ปกติอย่างก๋านตีก๋องหลวง ปี้น้องลำปูนมีก๋องหลวงนี่นะ ปกติเปิ้นจะใจ๊ก๋องหลวงในก๋านทำ ในงานอะหยังพ่องนี่
งานประเพณี งานปอยหลวง งาน แล้วแต่บ่าเดี่ยวนี้ แต่ก่อนจะมีเรื่องงานประเพณีงานปอยหลวงเนาะ
ครับ
บ่าเดี่ยวนี้มีทุกงานไปแล้ว
มีทุกงานเลยเนาะ
ครับ งานสืบชะตาเจ้าอาวาสก็มี งานสืบชะตาหมู่บ้านก็มี ล่าสุดวันที่ 22 ที่วัดศรีจุมมาก็สืบชะตาหมู่บ้าน
อ๋อ
ก่ำลังแล้วไปนี่
อ๋อ
ก่ำลังแล้วไปนี่
ม่วนกั๋นขนาดเนาะ อันนี้มันเป๋นประเพณีของปี้น้องลำปูนเลยเนาะ
ของปี้น้องลำปูนเลย
เพราะว่าเจียงใหม่กลองหลวงนี่บ่ค่อยมีละ
ครับ เขียมไปพ่อง
เหลือ
ละเอกละอ่อนหมู่นี้ฮู้หมด
อันนี้นะ
ละอ่อนสีชมพูหมด เลยปั้นเขาไว้สืบ
ครับ สืบไว้เนาะ แสดงว่ากลองรุ่นนี้นี่เหมือนอายุนักขนาดเลยเนาะ
ครับ บางแก่นนี่มันจะเป๋นอัน เป๋นยาแนว เป๋นกาว ครับ ยาแนว แต่อันนี้มันเป๋นยาแนว เป๋นไม้ทั้งนั้นเลย
ครับ
เพราะเฮาจะเป๋นไม้แต่ร้อนๆ เลย ครับ เพราะได้ไม้ดีหน่อย ไม้เนื้อแข็งหน่อย
ตุ๊ปี้ขอยกไมค์ขึ้นหน่อย ชิดๆ ปากหน่อย เออ พอดีเสียงมันดัง
เลยเป๋นไม้เนื้อแข็งหน่อย
ไม้เนื้อแข็งหน่อยเนาะ
ไม้เนื้อแข็งหน่อย หมู่ของเปิ้นนี่จะบางแก่นเนี่ยก็จะใจ๊ปูนยาแนวยาหยังไปนัก
ครับ
เพราะจะเป๋นไม้เนื้ออ่อน บ่ใจ้ไม้เนื้ออ่อน ไม้บ่ค่อยดี
ครับ
แต่สำหรับตี้นี่มันจะเป๋นไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็งโดยเฉพาะเลย
โดยเฉพาะเลย
เพราะนั้นเสียงแน่น เสียง ครับ อดทน
มันมี แข็งแรง อันนี้มันมีเสริม
โอ้
แต่ก็ยังว่าเนาะ ของลมนะ
เออเนาะ
ของลมมันก็เปื้อนพ่องตั๋วพ่องเนาะ
เออเนาะ
บ่เป๋นหยัง
ครับ
ก็เป๋นฮักษาจารีตฮีตฮอยไว้
ครับ
ดี
ผมดีใจ๋ขนาดเน่อ ตี้หันตุ๊ปี้เปิ้นสนับสนุนปี้น้องจาวบ้านหื้ออนุรักษ์ก๋านตี๋กลองหลวงไว้เนาะ
ฮักษาไว้ มันบ่มีใผสืบ มันจะเสียดายของ
แม่น
ของมันจะหายไปแต๊ๆ
ต้องกราบขอบคุณตุ๊ปี้นักๆ เลยตี้
ครับ ครับ
ทำหื้อปี้น้องจาวบ้านยังมีเปิ้นว่าหันหนตางกั๋นเนาะ กั๋วมันหายไปเหมือนกั๋นเนาะ
ครับ วันหน้าวันต๋า ก่อนวันหน้าวันต๋า ถ้าจัดงานตี้วัดจะเอิ้นหา
ครับ เอิ้นมาหาผมเน่อ
จะเอิ้นหาตี้ ครับ เพจสองปันพาเที่ยว
ครับ ขอบคุณตุ๊ปี้ตี้เป๋น FC แฟนคลับครับ
ครับ
ส่งตางข้อความผมก็ได้เน่อ
ครับ ครับ
เอาละครับ วันนี้ผมกราบขอบคุณตุ๊ปี้นักๆ เลยครับ
ครับ เจริญ
ตี้หื้อข้อมูลผมเป๋นอย่างดีครับ
ครับ
เอาละครับ เอาละครับ วันนี้ตุ๊ปี้เปิ้นหื้อข้อมูลผมเป๋นจะดี เอาละครับ วันนี้บรรยากาศตอนนี้ก็ สวัสดี อันแน่นๆ โอ้ มีคาถาตวย มีคาถา ตังอั้นอ่านว่าใดนี่ อ่านว่าใดนี่
ดังครับ ดัง
ฮะ ดัง อ๋อ อ่านว่าดังนี่เนาะ
ภาษาเมืองเขานี่แหละครับ
เออ ดังไงเนี่ย แสดงว่าตุ๊ลุงลงอักขระคือเนาะ <laughs> อันนี้ทีมงานพลังหนุ่มน้ำลัด น้ำลัดนี่สันป่าตองเหรอ
จอมตองครับ
จอมตอง อ๋อ ครับ อันนี้มาจากจอมตองเนาะ เอา โอ้ เด็ด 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 ขอบคุณครับ อันนี้ทีมงาน สวัสดีครับ ทีมงานหยังครับป๋า
สบเตี๊ยะครับ
สบเตี๊ยะเนาะ
เจ้าพ่อองค์ดำครับ
อ๋อ เจ้าพ่อองค์ดำ วันนี้
สองแก่นนี่ครับ จอมตองมีสองแก่นครับ
อ๋อ สองแก่นเนี่ยเนาะ วันนี้ปี้น้องจอมตองข้ามน้ำปิงมากั๋นเนาะ
ครับ ข้ามน้ำปิงมาครับ
น้ำปิงมาเนาะ
ครับ
มาเอารางวัล สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ ครับ สบายดีเนาะ
ครับ สบายดีครับ
โอ้ บ่ได้ปะกั๋นเมิน วันนี้ก็แต่งหากั๋น
ครับ ผมไปเองครับ
ไม่ครับ บ่ได้ไปสักกำ มันติดงาน
วันที่ 3 ประเพณีเนี่ย ล่องแมวนะครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ เดี๋ยวจะไปแอ่วกั๋น
ครับผม
ขอบคุณนะครับ ขอหื้อได้รางวัลเนอะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ยินดีที่ได้ปะกั๋นอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่กะ อันนี้ก็ใส่กั๋นล่ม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 ดู อันนี้วอร์มก่อนเนาะ รอ อันนี้เปิ้นก่ำลังอู้เถิงว่าก่ำลังใส่จาแล้วก็ลองตี๋ก๋องกั๋นอยู่นะครับ อันเนี้ย แต่ละตี้เปิ้นก็จะตี๋ก๋องกั๋นผ่อละ นี่ ดีครับ เอากั๋นแต๊เน่อครับ วันนี้จะเอารางวัลตี้ 1 ปิ๊กบ้านบ่ ปิ๊กบ้านบ่
เอามาติด 1 ใน 4 ก็ปอแล้วครับ
<laughs> คือกำลังใจ๋นะครับ คือกำลังใจ๋กั๋นทุกคนเน่อ โอ้ สาย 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 คือกำลังใจ๋กั๋นนะครับ เอาละครับ จาวหมู่จาวจุมมาแอ่วกั๋นได้เน่อ จ๋นเถิงแลงมืดปู๊นเน่อ ตี้วัดมะกอก วัดมะกอกสัน มะกอกป่าซาง นี่ มาแอ่วกั๋นได้เน่อ อันนี้ทีมหยังนี่
ปงชัยครับ
ปงชัยเนาะ จากไหนปงชัย
อำเภอเมือง
ลำพูน อำเภอเมืองลำพูนเนาะ วันนี้กะว่าจะมาเอารางวัลปิ๊กอีกอะ
ก็มีลุ้นครับ มีลุ้น
มีลุ้นเนาะ
มีความหวัง
มีความหวังเนาะ
ต้องมีความหวัง
แม่น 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 ขอบคุณนักๆ นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม มีโอกาสก็มาแอ่วกั๋นตันเน่อ ตี้วัดมะกอก อำเภอป่าซางเน่อ จังหวัดลำพูนครับ